พระสาคตเถระ เอตทัคคะในทางผู้ชำนาญเตโชสมาบัติ พระสาคตะ เกิดในวรรณพราหมณ์ ในเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา แล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้ว ได้บำเพ็ญสมณธรรม จนบรรลุสมาบัติแปด ฝึกฝนจนมีความชำนาญในองค์ฌานนั้น ที่ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษ ก็คือการเข้าเตโชสมาบัติ สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดา เสด็จจาริกไปตามคามนิคม และชนบทต่างๆ พระสาคตะ ได้เสด็จตามไปด้วย พระพุทธองค์ เสด็จถึงท่าเรืออัมพะ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านภัททวติกะ ในพระนครโกสัมพี แคว้นเจตี ในบริเวณใกล้ๆท่าเรือนั้น มีอาสมฤาษีชฎิลตั้งอยู่ และชฎิลนั้น นับถือบูชาพญานาค ชื่อว่าอัมพติทกะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพิษ และมีฤทธิ์อำนาจมากกว่าพญานาคทั่วไป สามารถบันดาลให้ดินฟ้าอากาศ เป็นไปตามต้องการได้ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เพราะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล อันเป็นผลมาจากการบันดาลของพญานาคนั้น พระสาคตะเถระ ทราบความเดือดร้อนของชาวบ้าน เกิดความสงสาร จึงได้ช่วยเหลือด้วยการเข้าไปในโรงไฟ ที่พญานาคอาศัยอยู่ นั่งขัดสมาธิ อธิษฐานจิตในที่ไม่ไกลจากพญานาค ทำให้พญานาคโกรธ แล้วพ่นควันพิษใส่ท่าน ท่านก็เข้าเตโชสมาบัติ ให้เกิดควันไฟ ใส่พญานาค บันดาลให้เกิดความเจ็บปวดแก่พญานาค ทั้งพระเถระ และพญานาค ได้แสดงอิทธิฤทธิ์เข้าต่อสู้กัน หลายประการ จนในที่สุด พญานาคก็สิ้นฤทธิ์ ไม่สามารถจะทำอะไรพระเถระได้ แต่กลับถูกพระเถระกระทำ จนได้รับความเจ็บปวดบอบช้ำ และในที่สุด ก็เลิกการกลั่นแกล้งให้ประชาชนเดือดร้อน ฝนตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านทำไร่ทำนาได้ดี มีความสุขกายสุขใจ และไม่ลืมที่จะระลึกนึกถึงคุณ ของพระเถระ ที่ให้การช่วยเหลือ ข่าวสารการที่พระสาคตะเถระ ปราบพญานาคนั้น ได้ล่ำลือกันไปทั่วทั้งเมือง เมื่อพระพุทธองค์ ประทับอยู่ณภัททาวติกาคาม ตามสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว พระพุทธองค์ เสด็จไปยังพระนครโกสัมพี และพระสาคตะเถระ ก็เสด็จตามไปด้วย ชาวเมืองโกสัมพี ได้ถวายการต้อนรับพระบรมศาสดา อย่างสมพระเกียรติ และในส่วนของพระสาคตะเถระ ชาวประชาพากันคิดว่า จะถวายสิ่งของที่พระเถระชอบที่สุด และหายากที่สุด ในขณะที่เที่ยวปรึกษากันอยู่ว่า จะถวายสิ่งใดดีนั้น พระฉัพพคี ได้แนะนำชาวเมืองว่า สิ่งของที่พระภิกษุชอบที่สุด และหายากที่สุด คือสุราอ่อนๆมีสีแดงเหมือนเท้านกพิราบ เช้าวันรุ่งขึ้น พระสาคตะเถระ เข้าไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพี ชาวบ้านทั้งหลาย ต่างพากันถวายสุราให้ท่านดื่ม ขณะนั้น ยังไม่มีพุทธบัญญัติ ห้ามภิกษุดื่มสุรา พระเถระ จึงดื่มสุราที่ชาวเมืองถวาย แห่งละนิดละหน่อย เพื่อเป็นการรักษาศรัทธาของชาวเมือง ปรากฏว่า กว่าที่พระเถระจะเดินบิณฑบาต ตลอดหมู่บ้าน ก็ทำเอาท่านมึนเมาจนหมดสติ ล้มลงที่ประตูเมือง พระบรมศาสดา เสด็จมาพบท่าน นอนสลบหมดสติอยู่อย่างนั้น จึงรับสั่งให้ภิกษุช่วยกัน นำท่านกลับที่พัก เมื่อท่านบรรเทาความเมา กลับได้สติแล้ว พระพุทธองค์ ทรงติเตียนในการกระทำของท่าน และทรงบัญญัติพระวินัย ห้ามภิกษุดื่มสุราตั้งแต่บัดนั้น ด้วยพุทธดำรัสว่า สุราเมรยะปาเน ปาจิตติยัง แปลว่า ภิกษุเป็นอาบัติปาจิตตี เพราะการดื่มสุราเมลัย ครั้นรุ่งขึ้น พระเถระมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้ว ก็รู้สึกสลดใจ ต่อการกระทำของตน จึงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ทูลขอให้พระพุทธองค์ ทรงงดโทษให้แล้ว กราบทูลลาปลีกตัวจากหมู่คณะ แสวงหาที่สงบสงัด บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เป็นพระอเสขบุคคล ในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดา ประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ และในขณะนั้น พระสาคตเถระ ได้ทำหน้าที่เป็นพระอุปถาก ได้มีชาวแคว้นอังคะจำนวนมาก เดินทางมาเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ท่านได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ดำดินลงไปแล้ว โผล่ขึ้นที่ตรงพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งชาวอังคะทั้งหลาย ก็เห็นด้วยสายตาของตนเองโดยตลอด พระพุทธองค์ ทรงทราบด้วยพระญาณว่า ชาวแคว้นอังคะเหล่านั้น ยังไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา อย่างทั่วถึง และมั่นคง จึงรับสั่งให้พระสาคตเถระ แสดงปาฏิหาริย์ต่อไปได้อีก ด้วยการแสดงการยืน เดิน นั่ง และนอนบนอากาศ ซึ่งพระเถระ ก็ได้แสดงอย่างชำนิชำนาญ และจบลงด้วยการให้เกิดควันไฟ ออกจากพระกายของท่าน ชาวแคว้นอังคะทั้งหลาย ต่างก็อัศจรรย์ในความสามารถ ของพระเถระ ต่างคิดตรงกันว่า ขนาดพระเถระผู้เป็นสาวก ยังมีความสามารถถึงเพียงนี้ แล้วพระบรมศาสดา ผู้เป็นบรมครู จะมีความสามารถถึงเพียงไหน แล้วพากันกราบถวายบังคม ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง พระพุทธองค์ ทรงแสดงพระธรรมเทศนา อนุบุพพิกถา และอริยสัจสี่ให้ทุกคน ณ ที่นั้น บุคคลเหล่านั้น ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลโดยทั่วกัน ลำดับนั้น พระบรมศาสดา จึงออกประกาศยกย่องพระสาคตเถระ ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้ชำนาญเตโชสมาบัติ ท่านดำรงอายุสังขาร ช่วยกิจการพระศาสนา สมควรแก่กาลเวลาแล้ว และอยู่จวบจนสิ้นอายุไข ก็ดับขันธปรินิพพาน